สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาดูในศาลา ที่วัดหลวงพ่อไฉนครับ ศาลาตรงนี้เป็นศาลาเวลาพิธีหลวงพ่อปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ นี่คือด้านในศาลานะครับ ส่วนมากบุคคลภายนอกนี่จะไม่ให้เข้ามาง่ายๆนะครับ เพราะเป็นเขตหวงห้าม เพราะข้างในนี้ มีมูลค่า หลายล้านบาทครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามูลค่าหลายล้านบาท ตรงไหนนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ รูปเกจินะครับ จะมีหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่สุขนะครับ หลวงปู่เกษม นะครับ จะเป็นเกจิหลายๆท่านนะครับหลวงปู่ นี่นะครับหลวงปู่ทวดก็มีนะครับหลวงปู่โต นะครับพรหมรังสี นะครับ นี่นะครับ จะเป็นหลวงปู่มั่นก็มีนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ เป็นเศียรบรมครู นะครับในเวลาพิธีไหว้ครูที่วัด นะครับก็จะ มาอัญเชิญเศียรอยู่ตรงนี้ นะครับในศาลานี้นะครับ ผมถึงได้บอกว่า มูลค่าในศาลาเนี่ยนะครับ ถ้าตีเป็นเงินเนี่ยนะครับ หลายล้านบาท เดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดพีคนะครับจุดพีค นะครับที่ศาลานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับคือจุดพีคนะครับ เพราะว่าทุกคนถามมาเยอะนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเอา คลิปหลายๆคลิปมาให้ดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้รวยรวยๆครับ
ไปเบิ่งซื้อมันจน
อันไหนก็ครับ
ไปเบิ่งซื้อบ่กดให้บอกมันจน
แมนถ้า
ตลกตลก
น่ะเห็นไหมครับ ใครดูแล้วไม่กดให้จนนะครับ <laughs> ใครดูแล้วกดติดตามกด ซับสไครบ์ รวยรวยๆนะครับ
เลขก็ยังถือเพื่อบ่กด
เลขก็อย่าให้ถูกนะครับ
เนี่ยจะถือเลขด้วย
นี่นะครับ
เลขออกมาเห็นบ่
บริเวณนี้นะครับ มูลค่าหลายร้อยนะครับหลายร้อยล้านนะครับ
ผู้หญิงดิผู้ชายพักพักอะไรเลยเจ้า
ฮะ
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเขาพัก
นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าตรงไหนที่มันมีค่าหลายร้อยล้านนะครับ ผมบอกว่าตอนนี้ก็มูลค่าหลักล้านนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้วผมจะให้ดู นะครับที่ผมบอกว่า มูลค่ากี่ล้านบาทนะครับ เอาเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดู เอาแบบย่อยๆก่อนนะครับ นี่จะเป็นวัตถุมงคลนะครับในตู้พิพิธภัณฑ์ที่วัด
ข่อยเฮ็ดเสือมาขายผู้เจ้าตัวละสามร้อยแล้ววะไอ้นี่
นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ
เสือเล็กวัดไอ้นี่ข่อยแค่ตัวเสือตัวนี้ข่อยใช้เสือเล็กวัดตัวละสามร้อย นี่เบียบไหมห้ามเบียบเบียบ
นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นมีด นะครับเป็นมีดของหลวงพ่อนะครับ
ตัวละสามร้อยมัน ก็สกินให้ข่อยเบิ่งแล้วนี่ใช่ไหม ดีกว่าเดี๋ยวเบิ่ง ทีมตามครับตัวละสามร้อยกันมาเลยเด็กได้
นี่นะครับ แล้วก็จะมีตะกรุด
ตายเขาได้ยังยังไงแต่ว่าพี่ว่าขายเขาเลยกินเต็มขี่รักกินหัว
ตะกรุด หลายอย่าง นะครับตะกรุดนะครับ ตะกรุดปืนแตกหลวงพ่อนะครับก็ยังมีนะครับ ตะกรุดนารายณ์ข้ามสมุทร นี่นะครับ เก่าๆนะครับรุ่นแรกๆนะครับตะกรุดใต้น้ำโอ้เยอะแยะมากมายนะครับตะกรุดอยู่ตรงนี้นะครับตะกรุดทุกรุ่นที่หลวงพ่อสร้างนะครับจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับผมเพิ่งได้บอกว่า เฉพาะตะกรุดเนี่ยนะครับถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยนะครับก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ นี่นะครับ เข้มและขลังนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นผ้ายันรอยเท้ารอยฝ่ามือหลวงพ่อ นะครับ นี่นะครับ ผมบอกว่าตู้นี้พิพิธภัณฑ์เลยนะครับแต่วัตถุมงคลในตู้นี้ไม่ได้ปล่อยนะครับเอาให้ไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหา ที่มาวัดนะครับได้ดูนะครับผมถึงได้บอกว่าศาลาตรงนี้ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาชมง่ายๆนะครับ จะเป็นเขตห่วงห้ามนะครับกล้องวงจรปิด ครบรอบด้านนะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกที่หลวงพ่อมาอยู่ขอนแก่นจะเป็นเหรียญสร้างเจดีย์นะครับก็มีนะครับ นี่นะครับลูกอม ตะกร้อนะครับ มนต์เสน่ห์ปู่เจ้า นะครับ เหรียญฉลองพัดยศก็มีนะครับเยอะนะครับแล้วก็นี่นะครับยางตันนะครับยางตัน ตอนนี้ราคาก็ไปหลักหมื่นแล้วนะครับยางตัน นะครับ ตู้นี้นะครับผ่านไปตู้แรกนะครับ ตู้ที่สองนี่นะครับ จะเริ่มจากจุดนี้ นะครับ เป็นเหรียญที่สะสมนะครับ เหรียญที่สะสมนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นมาจุดนี้นะครับนี่คือวัตถุมงคล นะครับอีกอย่างนะครับอีกอย่างหนึ่งนี้นะครับ นี่นะครับ คนที่เถียงกันเยอะนะครับ ว่า มีรุ่นไหนบ้างนะครับนี่นะครับ รุ่น พุทธปาฏิหาริย์นะครับผมบอกว่าเหรียญพุทธปาฏิหาริย์เนื้อผงเนี่ยนะครับ ผมเปิดไปแค่พันกว่าบาทนะครับไม่มีคนเล่นนะครับผมก็งงมากเลยนะครับ จริงๆมีอยู่แต่ว่าต่อเยอะนะครับผมบอกว่าตอนนี้คุณหาไม่ได้แล้วนะครับเหรียญพุทธปาฏิหาริย์เนี่ยนะครับมันจะมี มีสองแบบนะครับมีแบบตะกรุดนะครับตะกรุดเงินตะกรุดทอง นะครับแล้วก็จะมีอีกแบบจีวรด้านหน้าแล้วก็เป็นเกศาหลวงพ่ออยู่ด้านหลัง นะครับราคาตอนนี้นะครับพันนิดๆนะครับผมบอกว่าหาเก็บได้ให้รีบหา นะครับเป็นอีกรุ่นนะครับพระผงที่ รู้กันดีนะครับว่าเหนียวขนาดไหน นะครับคนเก่าๆที่วัดก็เก็บสะสมเยอะนะครับรุ่นพุทธปาฏิหาริย์เนี่ยนะครับเพราะว่ามวลสารดีมากพิธีปลุกเสกก็ดีนะครับพิธีนี้นะครับ แล้วก็ล็อกเก็ตนะครับนี่นะครับล็อกเก็ตเตโชนะครับ นี่นะครับจะเป็นล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู จุดไฮไลท์นะครับจุดไฮไลท์นี่นะครับ นะครับนี่นะครับ ระลึกชาตินะครับมีทั้งเนื้อเงินเนื้อตะกั่วเนื้อทองแดงนะครับจะอยู่ข้างในนี้นะครับผมบอกแล้วว่าเหรียญระลึกชาติเนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่หลวงพ่อเนี่ยนะครับตั้งใจสร้างนะครับเป็นเหรียญที่ดีนะครับราคาเนี่ย ก็ไม่แรงนะครับแต่พุทธคุณเนี่ยหลักล้านนะครับพุทธคุณเนี่ยหลักล้านนะครับแล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับเชื่อก็เชื่อนะครับไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ให้บังคับให้ใครมาเชื่อนะครับไม่ได้บังคับให้ใครมาเชื่อนะครับแต่ลูกศิษย์ลูกหาที่ห้อยไปแต่ละคนเนี่ยนะครับมาดูลูกศิษย์อาจารย์สักยันต์ที่วัดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับ จะห้อยเหรียญระลึกชาตินะครับ พระที่วัดก็เก็บกันเยอะนะครับระลึกชาติเนี่ยนะครับตอนนี้มีเท่าไหร่ก็เก็บกัน เยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะเป็น ด้านในตู้นะครับ นี่นะครับอันนั้นคือจุดพีคนะครับไฮไลท์จุดพีคนะครับอันนี้ล็อกตู้ไว้นะครับผมไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้กุญแจมาเปิดให้ดูนะครับด้านในจะเป็นพญาเถาะนะครับเสือนินจานะครับนินจาเนี่ยนะครับเสือนินจาพญาเถาะ นี่นะครับ เยอะนะครับแล้วก็ เหยียนหยางก็มีนะครับ เสือป่าแตกนี่นะครับป่าแตกป่าแตกมีทั้งเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับข้างในนะครับ แล้วก็จะมีลงยาแดง นะครับ เนื้อตะกั่วอยู่ข้างในให้ดูนะครับ นี่นะครับนี่คือวัตถุมงคล ภายในตู้ที่วัดนะครับแล้วก็ข้างล่างลงมาก็จะเป็นเลสกับหัวเลสนะครับเลสกับหัวเลสนะครับตอนนี้ก็ เริ่ม จะเยอะแล้วนะครับอีกต่อไปนี่ คงไม่ต้องได้เพิ่มตู้ เก็บแล้วนะครับ สำหรับ ไลฟ์นี้คลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับ คนที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ รวยๆๆครับ